ครับสวัสดีครับน้องๆทุกๆท่านครับ วันนี้พี่ปูจะมาสอนนะครับ วิธีการแอดห้องไทย 34 up นะครับ วิธีการง่ายๆครับ เรามาที่ตัว ID เรานะครับ ครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ จะเห็นรูปบ้านนะครับ ให้น้องๆติ๊กซ้ายนะครับ แล้วเสร็จแล้วเข้ามาที่กลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ คลิกซ้ายทีนะครับ ครับจะเห็นน้องๆจะเห็นห้องไทย 34 up นะครับ ให้น้องๆเลื่อนมาทางขวาครับ จะเห็นเครื่องหมายบวกนะครับ ให้น้องติ๊กซ้ายหนึ่งทีนะครับ จะมีกรอบหน้าต่างขึ้นมาว่าคุณต้องการเพิ่มไทย 34 up ไปยังรายชื่อของผู้ติดต่อของคุณหรือไม่ ให้น้องๆกดคำว่าใช่ครับ ติ๊กซ้ายเรียบร้อยครับ ก็ปิดหน้าต่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้น้องๆมาที่ตัว ID เรานะครับ จะเห็นว่าห้องที่ชื่นชอบนะครับ ให้คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ รายชื่อห้องที่น้องแอดเมื่อกี้นะครับ มันจะมาขึ้นอยู่ใน room list เรียบร้อยนะครับ จะเข้าห้องไทย 34 up ก็ไม่ยากนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ดับเบิลคลิก 2 ที แล้วน้องๆก็จะเข้ามาอยู่ที่ห้องไทย 34 up ครับ ให้ตอบยอมรับครับ แค่นี้ก็เข้ามาห้องไทย 34 up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้พี่จะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับ มาที่รูปบ้านนะครับ เหมือนกันนะครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งทีนะครับ จะกดข้อความว่า General นะครับ ให้น้องคลิกคำว่า General นะฮะ จะพบห้องไทย 34 up นะครับ ให้น้องเลื่อนมาทางขวาครับ จะมีเครื่องหมายบวกกับคำว่า add ครับ ให้น้องติ๊กซ้ายครับ จะขึ้นคำว่า do you really want I add Thai 34 up to your contact list ให้น้องตอบคำว่า yes ครับ โอเคครับแล้วปิดหน้าต่างนี้ลงนะครับ เสร็จแล้วน้องมาที่ตัว ID นะครับ จะพบคำว่า favorite room ให้น้องติ๊กซ้ายนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นชื่อห้องไทย 34 up ครับ ให้น้องๆดับเบิลคลิกเลยนะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บเนี่ย เราก็จะเข้าห้องไทย 34 up อย่างง่ายดายครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับ accept โอเคครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณน้องๆมากทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ